ช่แค่ลมปาก แต่ตายแทนคนไทยยืนอยู่แนวหน้าไม่เคยหวั่นไหว
สัญญาณอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อสู้ มีไว้เพื่อยืน มีไว้ ใครถาม อีกที ทหารมีไว้ทำไม ยอมพลีชีพเพื่อปกป้องเมืองน้อยไว้ทำไม มีไว้เพื่อเป้าแผ่นดิน ให้ฟังเสียงดิน เสียง ยืนหยัดกลางพายุไฟ แม้จะตาจะโหดร้าย เลือดนักรบไทยไม่เคยหวั่นไหว เสียงปืนระเบิดคำรามกี่ครั้งก็ไม่ถอย เพราะหัวใจผู้กล้า เกิดมาเพื่อปกป้องแผ่นดิน ขอบคุณผู้กล้าทหารแนวหน้าทุกนาย หยดเหงื่อและเลือดคือเกียรติที่ยิ่งใหญ่
โอเคโอเคโอเค ได้แล้วใช่ไหมฮะ โอ้โหลองอีกเครื่อง อ่าลองฟังเสียงตัวเองนิดนึงนะสวัสดี เอฟ ซี ช่องกาแฟรามชาแนลพี่สุกัญญา ไม่สบายก็ไม่สบายนะแอดเนี่ย โอเคมาแล้ว โอ้ยหัวจะปวด กินยาเจ็บหลังไปแล้วก็อันนี้อันนี้อ่าปั้นจันปั้นจันปั้นจันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ปั้นจันคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะทุกคน สุดท้ายก็คือที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะฮะ เขาจัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะตัว โอ้โห สิบสามถึงสิบห้ากุมภารู้สึกว่า เอ่อ บิ๊กกุ้งจะไปด้วยน่าจะคืนสุดท้ายหรือเปล่านะ บิ๊กกุ้งจะไปร่วมแสดงงานด้วย อันนี้ปั้นจันพระเอกก็คือพระเอกกันเนาะ แสดง เอ่อ นั่นแหละ อ่า ขอเชิญน้อง เอ่อ ชมแสงสีเสียง เทิดพระเกียรติวีรกรรมกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรที่กอบกู้เอกราชชาติไทย และก็น้อมรำลึกด้วยนะฮะ แสงสีเสียงมีร้านค้าอาหารของกองพันรอสามอะไรก็มีนะ เอ่อ แล้วก็มีนี่ด้วยนะฮะ มีนี่ด้วย เขาก็จะจัดแบบเอารูปของทหาร สี่สิบสอง นายเนาะ ไปจัด แล้วก็มี <coughs> โอ้ ตายแล้วเสียงก็เปลี่ยน อ่า มีอันนี้นะคะ ในงานทุกคนก็จะมี อ่า เป็นเทียนเอาไปวาง เอาไปวางรำลึกถึงทหารผู้กล้าที่เสียสละนะคะ แล้วก็จะมีธงชาติกับเป็นดอกไม้ขาวๆเล็กๆกันนะฮะ เอาไปวางนะ ก็ไปงานกันได้คืนนี้เนาะ เอ่อ อันนี้รูปใครมั่งก็ไม่รู้เนี่ย เครดิตให้ของกองทัพภาคที่สองนะคะ รูปภาพให้เครดิตกองทัพภาคที่สองนะ <coughs> ใครไปเที่ยวมาแล้วเอาภาพมาโชว์กันบ้างสิ แล้วก็การแสดงใหญ่โตอยู่นะ แสงสีเสียงพร้อม แล้วก็ผู้ว่าราชการก็ร่วม อ่ะ แล้วก็มีทหารเอารถถังไปลงจริง ม้าวิ่งจริงนะคะทุกคน อ่า พี่น้องทหารเราของกองทัพภาคที่สองก็ไปร่วมแสดงนะ แล้วก็มีแม่ไม้มวยไทย เตะต่อย เอ่อ เดี๋ยวนะ โอ้ หน้าปันจันกูหายไปไหนพระเอกกู เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แล้วก็อันนี้ อันนี้ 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 นี่ อย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้อะไรว่าหักงวงอายาลาไหม ไม่ใช่ เห็นไหม นี่ ปันจันแสดง คือแสดงใหญ่นะ แสดงแบบไอ้นี่เลยอะเนี่ย ขี่ม้าจริงเลยจริง ทหารไปจริง รถ รถ อ่า รถถังอะไรจริงหมดนะ ที่เนี่ยทหารร่วมแสดงด้วย เอาภาพรวมๆมาให้ดูนะฮะ ใครอยู่โคราช ใครอยู่นครราชสีมา ใครอยู่บ้าง เออ เล่าให้กันฟังบ้างสิ อันนี้ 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 อ่ะ อ่า นี่แสดงจริงเลยนะ ทหาร แล้วก็มี อ่า พวกอาหารเนาะ นี่เขาก็เห็นแล้วเศร้าจังเลยอ่ะ เขาก็ยังมีทหาร สี่สิบสาม นายนะ ที่เสียชีวิตสละชีพนะ ก็เอาไปให้ทุกคนได้ เอาเทียน เอา อ่า เป็นดอกไม้สีขาว แล้วก็ธงชาติติดเล็กๆที่อยู่ภาพบนนะนะ อ่า เอาไปวางไว้อะไรได้นะ สดุดีนะฮะ อันนี้คือนักแสดงกับผู้ว่ามาร่วมงาน แล้วก็รู้สึกจะมี อ่า องคมนตรีตัวแทนพระองค์ เอ่อ พูดขอโทษ โอ้ย สมองแอด ผู้แทนพระองค์นะฮะ ไปด้วยในงานนี้ เอ่อ ตรงไหนนะ จี้กินยาหวัดกินยาเอ่อคลายกล้ามเนื้อมันก็ง่วงนะนี่คือกะว่าเฮ้ยขึ้นสักสามสิบสี่สิบนาทีกลัวจะเสียคลิปโอ้โหไปลบคลิปของเมื่อวานก่อนดูสิ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เมื่อเช้าจะเล่าเรื่องให้ฟังนะมันมีเอ่อ เสียงเด็กๆอ่ะโทรมาวัยรุ่นนั่นแหละโทรมาบอกว่าเก็บโทรศัพท์น้องชายได้แล้วน้องชายคนนี้คือที่แบบว่าเป็นเส้นเลือดตีบนะเขาก็ดีขึ้นแล้วก็ ก็เอ๊ะเก็บกระเป๋าได้อะไรได้เอาเบอร์โทรมาอะไรมันมีเราก็กำลังจะทำข้าวต้มทานนะแล้วมันมีชื่อน้องเขาอะคือเบอร์นี้เขาใช้เบอร์เก่าเราก็ไม่เอะใจคือความที่มันเบอร์ไงไม่สบายแล้วแบบแทนที่จะโทรหาน้องอีกเบอร์หนึ่งมันคิดไม่ทันอะก็โทรไปถามน้องตะไคร้ไปขอเบอร์พี่ที่สอนอดอนเมืองอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันทำงานอยู่พระรามหกอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วพี่คนที่เขาเป็นตำรวจอ่ะเขาก็อยู่ต่างจังหวัดกันบ้างอะไรกันบ้างแล้วก็บางคนอยู่ที่มันเขาก็จะวอบอกได้ก็โทรไปไอ้เบอร์มันให้เบอร์โทรกลับเลยนะเขาบอกโทรกลับไปมันบอกว่าเดี๋ยวมันอยู่ตรงไผ่เขียวเก็บได้ตรงนั้น แล้วมันจะเอามาให้ที่สอนอดอนเมืองอ่ะ น้องบอกว่า อุ้ยเดี๋ยวนี้มันหลอกกันหมดแหละเอาแล้วเบอร์นั้นว่าเราไปบันทึกว่าเบอร์ใหม่ไม่ได้ใช้นานตอนนั้นมันป่วยใหม่ๆตอนที่มันเอาโทรศัพท์ไปซ่อมก็ไม่บอกเราเนาะ คือมันอาจจะเดาเบอร์แล้วเบอร์เรายังใส่ชื่อน้องอยู่พอเราเห็นเป็นชื่อน้องเราก็รีบรับเลยไง คือ ถ้าเป็นถ้าเป็นเบอร์ที่แบบไม่มีชื่อเราจะไม่รับอยู่แล้ว อ่า แล้วก็อ่ะมันก็ต้องขึ้นชื่อสิเนาะเพราะว่าเราบันทึกไว้เนี่ยระวังนะทุกคนแต่มันหลอกเราไม่ได้หรอกเพราะเราบอกว่าเออเอาไปที่สน.นะ คือไอ้ประเภทแบบจะให้มาเอาของอย่างเงี้ยแล้วถ้าคนไปมันดักตีหัวดักปล้นหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวนี้นะแม่งสุดๆเบอร์มันก็คงจะมามั่วแล้วก็มีเสียงว่าเฮ้ยไว้ตีเนี่ยผมเอาโทรศัพท์เขาโทรหยิบมันเจอในกระเป๋าหยิบออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วโทรศัพท์แอดบันทึกเสียงอัตโนมัติไงแอดก็บันทึกไว้ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวิแอดตัดเป็นสองช็อต นะ เอ่อ ไม่เอาจะเอามาเปิดดีหรือวะ ไม่เอาดีกว่า ก็บอกไว้บอกไว้นะมันจะยาวไปนั่นเนี่ยบอกไว้ ให้ระวังกันแล้วก็วันนี้ก็มันมีไหว้เจ้าใช่ไหมไหว้อะไรเงี้ยแล้วคนที่อยู่ข้างในอ่ะ ก็เอารถกระบะเอารถ มอเตอร์ไซค์สามคันที่คันใหญ่ๆแพงๆเสียงดังๆเอามาจอดข้างหน้าแล้วมันสตาร์ทเสียงไว้บึ๊บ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 เรามันสตาร์ทอะไรวะซ่อมก็ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเพิ่งมาเห็น ไอ้ห่า คือ มึงจะสตาร์ทฝั่งตรงข้ามมาเกินบ้านใช่ไหมแล้วมาของเราเนี่ยมันอยู่ริมซ้ายริมซ้ายเฮ้ย สะดุดอีกก็วะ เสียงหายไปละ เสียงหาย มายัง มายัง ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเคมาละ ไอ้พูดถึงไอ้พรรคเพื่อไทยที่มาใส่เสื้อแดงไปอ่ะไปพบอนุทินอ่ะ แล้วทุกคนเขาใส่เสื้อดำกันหมดแล้วช่วงนี้ช่วงไว้ทุกข์ใช่ไหมมึงจะใส่สูทเสื้อแดงไปหาพ่อมึงเหรอฮะไอ้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ดูโหราศาสตร์อ่ะที่เป็นคนจีนแก่ๆอ่ะเขาบอกว่าดวงไอ้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมันขัดกับอนุทินอ่าจริงไม่จริงไม่รู้นะ คือถ้าเลือกแดงไอ้ฮุนเซนก็ขำแล้วถามแล้วถามว่า กระทรวงการเกษตรเขาจะให้สจีคุมใช่ไหมกับรองนายกเนี่ยแล้วถามว่าธรรมนัสเนี่ยมึงมึงทำไมจะต้องหวงเก้าอี้ของกระทรวงเกษตรที่มึงเคยทำมานะ เขียวเนี่ยถ้ามึงอยู่กระทรวงอื่นได้ไหมล่ะถ้ามึงรักชาติจริงอ่ะแย่งกันอย่างกับแย่งข้าวชามหมา คือไม่อยากได้พรรคแดงมาแต่คะแนนอ่ะอ่ะตอนเนี้ย อ่าของคุณกังฟูเขามีตั้งหกเสียงนะ อ่าเขามีตั้งหกเสียงอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเราเหมือนเจ้าสาวอะถ้าเกิดว่าให้เกียรติพรรคที่เขามีคะแนนนำก็คือภูมิใจไทย มึงจะไปเอาเขามาหรือเปล่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะมึงจะไปเอาเขามาหรือเปล่าล่ะ เออ น่าจะเอามาหรือเปล่า เออ ไอ้หากูไม่รู้จะจัดอะไรแล้วพูดมั่วไปหมดแล้วมากังวลไอ้นี่อีกเดี๋ยวนะเปิดโฆษณาก็ยังไม่ได้เปิด เนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ยคือแดงอะอย่าอีโก้สูงใส่เสื้อสูทสีแดงไปไปพบอนุทินอนุทินก็สีน้ำเงินแต่มันเปลี่ยนโลโก้จากโลโก้อะพรรคเพื่อไทยมาเป็นสีแดงก็เป็นน้ำเงินขอบเงินน้ำน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะ แต่ทีนี้มาถามว่ามึงใส่สูทสีดำก็ได้นะไอ้ไอ้หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะ ไอ้แว่นๆเนี่ย นะถามหน่อยตอนนี้เขาก็ไว้ทุกข์ นะพระพันปีหลวงอยู่มึงจะใส่สูทสีแดงไปพบอนุทินเพื่อ เนี่ยมึงเหมือนกับแบบว่าทำไมอ๋อคะแนนของมึงแค่ตรงนั้นไม่เอาของมึงก็ได้นะ ถ้าอนุทินเปิดใจกับพรรคอื่นๆน่ะ แล้วถ้าธรรมนัสเล่นแง่เนี่ยจะเอากระทรวงเกษตรทำไมเหรอกระทรวงเกษตรอ่ะมึงเป็นก็ไม่เห็นจะเจริญอะไรเลย ให้สจีมาทำเหอะให้ให้สุปจีมาทำลบผิดลบถูกลบไลค์เมื่อวานก่อนไปอีกว่าสจีเขาผลงานเขาดีจริง ไม่ใช่ว่าแค่ข้าวเขามันสำปะหลังทุกอย่างอ่ะคนเรามันต้องแบบ เออรวมกันเพื่อไม่ให้พรรคประชาชนมันมีเสียงอะไรเยอะกว่าใช่ไหมล่ะ แล้วก็อ่าป่าสามสีเขาก็เขียนบอกว่า เราไม่ได้แข่งกีฬาสีจะได้เลือกสีเลือกอีกยังไม่ถึงใช่ไหม ประชาธิปัตย์ก็เรื่องมากก็จะไม่รวมกับอ่า ของพรรคเขียว ยังดีอยู่ไหมเสียง ฮัลโหล อ่า กดไลค์ให้แอดด้วย เดี๋ยวนะ โอ้โห พูดมาแค่ยี่สิบห้านาที อ่าโอเคมาแล้วใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่าผัวของอีอีเฟิร์นอะไรนะมันมันก็เขาบอกไอ้พวกที่ไม่ขาวอะอย่ามาเสลอนะ มาไหม อีกทีสิ เอาเอาเอา เอาเสียงสุดจมูก <laughs> มาเหอะมาเถอะมาเถอะมาเถอะ มาสักทีเถอะมาสักทีเถอะ ไปลงนรกแล้วนะ หมดละ
เมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จากการตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเป็นของใหม่ที่ถูกเอามาวางโดยฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ทุ่นตกค้างเดิมทางฝั่งกองทัพไทยไม่ได้มีเอาไว้ใช้งาน
ไม่มีใช้
และสภาพยังใหม่เลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะเป็นชนวนเหตุทำให้ไปสู่การมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ไทย
นะครับ ไปทำแบบนี้ไม่มีอาวุธ คือเป็นเหตุการณ์ที่ไปวาง ข้างหลัง อาร์ พี จี นะครับ โอ้โห
กันไม่ต้องมายุ่งกันมันจะได้ไม่เกิดการปะทะเกิดการเผชิญหน้ากัน